ลืมเปลี่ยนคุมสัตว์เอ้ย
โอเค
ซ่องดิ
ไม่เป็นไรครับน้องเดี่ยวคนเรามันผิดพลาดกันได้
ลืมมาเลยคุมครั้ง
บุกทะลวงฟันนะเอาไอ้เฮียแล้วก่อนนะไอ้เฮียหมัดนั่นก่อนนะ
เออ แต่ฮันกวางมันจะเตะกูก่อนนะเว้ยไอ้เฮียมันเป็นแบบว่าผมลิขิตอะ กูก็จะแทงมันก่อนเหมือนกันไอ้สัส
ไปท็อปมาเร็ว let's go let's go
ไม่แวะนะเว้ยไม่แวะนะไม่แวะนะไม่แวะนะ
ลืมสลับคุมนะ
ไอ้เฮียไหนพวกมึงอะกูโดนเตะตายเนี่ย
ไอ้กูโดนอะไรไม่รู้ตายสัตว์
กูก็โดนเตะตายเหมือนกัน กูสาวิ่งตามมึงไอ้แตก
โดน นินจาหมุนตายไปละ
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราอย่าไป เราต้องมีแผนเสริม
ว่าตาย
แผนเดิมเสมอ
ไม่เท่าไรแต้มพวกมันไปแบบหมื่นหมื่นกว่า30,000
ก็ธรรมดาไอ้เฮีย
สะท้อนรัว
พวกกูวิ่งไปตายกันหน้าบ่อแล้ว
โอ้70,000ไม่ล้มไอ้เหี้ยอะไรอะ
เฮียตายไปเฮียไม่ต้องแบบว่าเฮียอะไรเยอะเฮีย
ไม่ บ้านดิ
เอาไปโหเล่นบ้านเหรอพี่
ไม่ก็เคลียร์บ้านไง
ไอ้หอยไอ้เฮียหงกูมาช่วยมึงแล้ว
เออข้างนอกก็ได้ไป
โอ้โหกูตายเฮีย
โอ้โหกูตายโดนเฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ธนูยิง
ปรสิตแล้วไม่ใช่หรือวะ ปรสิตไอ้ใหม่
แปง
มันไอ้นี่ไม่ทัน
พีท
ไม่ทัน ปรสิตมันติดแบบคนอื่นปรสิตแล้วเรามาปรสิตใหม่ไม่ได้หรอวะ
เออเฮียโหกันได้กันวะแม่งห้าวหีมาเอากูได้สัตว์
เฮียน้าไม่พิษคก9,600ไอ้เฮียน้าลืมกดยา
เอากูเลิกกดแล้วนานอ่ะมา
โอ้โหแม่ฟินิกกู90,000ไอ้เฮีย
ไปแปลงจุดเดิมขอจุดปะทะจุดปะทะ
ลาสัญญา
ไอ้โป้
มึงต่อยธรรมดาไอ้เฮียหน้าหีสัตว์
อยู่น้องสาวก็มาวิ่งให้กูล็อกไอ้เหี้ย
เอออีทัวนี่อ้าวอันนี้น้องสาวมึงเหรอ โอ้กูก็ว่าทำไมโง่ไอ้สัส
เอา
โอ้กูตายก่อนเฮียบังไม่ตาย
ไปแปลง
มาดิจุ่มเลยเนี่ยจุ่มเลยอะจุ่มเลยอะจุ่มจัดอะตรงเนี้ย คือจุ่มจัดเลยอะ
ได้
อุ้ยตายหมดเลย
เฮียตายหมดเลยจริงตายหมดเลย
เรื่องอย่างเงี้ยมันไหวเฮียกูชอบแล้วไปเล่นอย่างเงี้ย
โอ้โหเต็มบ้านเลยว่ะ
60,000ไปสัตว์กระเทยคนมันยอง
อีโป้ธนูข้างหลัง
มันเคลียร์หมอยพี่
อ๋อกูหม้อหมดไอ้เหี้ยกูหม้อหมดให้อภัยกูด้วยกูก็ว่าทำไมกูตีฟิน
ไอ้เหี้ยกูภาพบั๊กไอ้สัตว์
กูก็วาร์ปเนี่ยไอ้เฮีย
กูกดพุ่งไปแล้วมันไม่พุ่งให้กู
โอ้โห
สวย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 
กูวาร์ปกูวาร์ป
ไอ้สัตว์ไปสะบัดใส่เขา
กูวาร์ปไอ้สัตว์กูเว้ย
โอ้โหกูหมุนหมัดหลบหลีก
ทรงผมกบอะเจ้าหญิงกบอะไอ้สัตว์
ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอะ
มาข้างนอก
ผมเองผมกดผิด
โอ้ย หมีมาแววเหรอ
ต้อง
ธนู ลาซันปู
โอ้ยบวก12
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยหมดหมดหมดกูบอกแล้วหมด
เฮียบอลเนี่ยแม่งแบบนวล
ไปต่อไปต่อไปต่อนะไปต่อไม่รู้กูเรียกไปก่อน โอ้
โอเค
ไอ้เหี้ยแข็ง โอ้โห36,000 กูตาย
โคตรสวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนลดเลือดไอ้สัตว์ดิแหมม
เฮ้ยเคลียร์บ้านเดี๋ยวเคลียร์บ้านเคลียร์บ้าน
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
แป๊บนึงแดงหมดอ่ะดิแดงหมด
โอ้โหกูตายก่อนหมออยู่ฝั่งขวาเยอะนะ
กูเก็บหมดแล้วบ้านในบ้านกูเก็บหมดแล้ว
หมอฝั่งขวาโคตรเยอะประมาณ7 ตัว
ถามจริง
เข้าไปเลยใครจะไป
หมอฝั่งขวาโคตรเยอะในบ้านมันอ่ะ7 ตัว
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนรับตายสัตว์เอ้ย
ทำแดงก่อนเกิดหมอทำแดงก่อน
ไอ้เหี้ยมันมีหมาเฝ้าอยู่ ยากิ
ทำแดงแป๊บ
ยากิ
เอ้ย มึงเห็นปะหน้าบอไอ้สัส เหี้ยมันเกินน้องพินกู
มันจัด
โอ้โหไอ้เหี้ยมันมีใครตายวะพี่9,900ไอ้เหี้ยทำไมเบาจังอะ
แล้วทำไมเตะไม่ได้มันโอ้โหเย็ดม่อน
บักระยะเปล่า
เนี่ยน้องพินกูทะยานขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งแต่ว่าจะกลับไปอยู่ที่สามตอนท้าย
พีท
อะไรวะน่ะแปลก
ไม่แปลกปกติก็คนอื่นเขาทำแต้มได้ยังไม่ได้ไงตอนเนี้ย
ทำไมกูไม่ฆ่ามันวะไอ้สัตว์
ส่งเข้าบ้านเหรอเกิดกลางเกิดกลางนะเกิดกลาง
เกิดกลางแล้ววิ่งเข้าบ้าน
เกิดกลาง
เกิดกลางวิ่งเข้าบ้าน
เอาหลังมาดิ
วิ่งเข้าบ้านมัน
วิ่งเข้าบ้านมันสวนเลยวิ่งเข้าบ้านมัน
สวนเลยสวนเลยสวนเลยโอเคโอเคโอเค
ไหนไม่มีใคร
อ๋อไอ้เหี้ยใครล่ะหมีเรืองแสงไอ้ตัด
เฮ้ยไอ้คิรินนี้คิรินนี้เฮ้ยขี้โหไอ้ขี้หนีก็หมดเลยไอ้สัตว์
ๆป่วย
พี่โป้หมูพี่โป้หมูสวยเยี่ยม
ธนูธนู เออ
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วจะกี่กูหลบหลังกระถางก่อน
มาดิโอ้ยขึ้นเสียงทะลวงแตก
กูปามีด
ไปต่อไอ้แปง
ตีเข้า
โอ้ย7,500เห็นไหม7,500ไอ้สัตว์
7,500
เหี้ยสบะ
โอ้โหไอ้สัตว์ หมัดล็อกธนูยิงเฮ้ยจริง
ไอ้เหี้ย
เกิดยัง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 
7,500
แล้ว
ไอ้เหี้ยได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย7,500ได้ไงอ่ะ
เห็นนะ7,500
โอ้โหไอ้สัตว์ ถ้านินไม่โดนไอ้เหี้ย
เออดีมากคุณพล สวย
ไปนี้ไปนี้ขอ
จุ่มก่อนจุ่มก่อนจุ่มกลางก่อนจุ่มกลางก่อนจุ่มกลางก่อน ไอ้เหี้ยกูโดนธนูยิง
โอ้ฆ่ามันดิโพไซดอนอ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ยไปไหนก็โดนแต่พิษนินไอ้สัตว์
ธรรมดาไอ้เหี้ยดีไปกี่ตัวไอ้เหี้ยกูว่ามันยังปานีกูว่ามันยังปานีมันนะมึงนะที่มัน
เราพร้อมกันนะเราพร้อมกันนะเราพร้อมกันนะ
วิ่งตรงเข้าบ้านเลยนะเว้ย
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้โหที่ต้นสุดท้ายน่าสนใจว่ะ
อยากแวะว่ะ
น่าสนใจเหรอ
ไอ้ใหม่ช่วยโอ้โหไอ้ควายเอ้ย
รอด
ไป
กูหนึ่งเดียว
ก็ไปดิไปดิ
มึงอย่าฮานูมาดิไอ้สัตว์
เดี๋ยว
ผมไม่ทำนี่ทัวร์ไม่มาเก็บกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฆ่ามัน
แจ็คเดี๋ยวกูพิดให้
แจ็คฆ่ามัน
เออได้อยู่ได้อยู่
หมด
ตีปั๊มเลือดไม่ทันไป
หมีมาแล้ว
เอาหมอเกิดจุ่มทำเหี้ยกันเนี่ย
เฮ้ยไปดิ
เอาธนูให้หน่อยเอาธนูให้หน่อย
ติดปรสิตกันหมดเลยตรงนั้นน่ะ
หาธนูให้ก่อน
ไม่มีใครตายเหี้ย
แตกโพไซดอนแตก
โอ้โห
กูเกิด
มันเยอะเกินหน้าประตูอ่ะ
ของไอ้สัตว์
มัน
ประตูมันเยอะเกิน
มันเพิ่งทะลักออกมา
ผมทำแดงแบบ
เข้าไปเอ้าไอ้เหี้ย
โอ้โหสวยโอ้โหไม่ใช่หนาเหี้ยเฮ้ย
เสียบกู
เหี้ยอย่างมันเลยว่ะเหี้ย
มันจริงมันจริง สหาย
รอพร้อมกันรอพร้อมกันดีกว่ารอ
เดี๋ยวสหายก่อนไอ้สัตว์ถ้าไม่มีสหาย
ไอ้แปงเล่นไอ้แปงทำเหมือนกูว่า
คือ
เฮียข้างกูบดดีกว่าต้องเกิดหมอไปเฮียเกิดหมอหน่อยดิ
เกิดแล้วเกิดแล้วมาเลย
เกิดหมอหน่อยตอนนี้บ้านว่าง
เออ พจมานเข้าไป
ตายไหม
แตกแล้วบดแตกบดแตกบดแตก
ทำอะไรเหมือนเอาหมอฮิวหน้าบ่อนะ
ไม่ใช่
พี่ได้ละ
โอ้กูตายแล้วไอสัตว์ปานเดือดทะลวงออกง่ายจังวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยสวยหงหงเอาไปซิวอีกทีอีกที
อีกทีอีกทีผมไปอีกที
เหี้ยเอ้ยลุ้นเลยเมื่อกี้ลุ้นอยู่ อย่าเกลียไปวะไปวะไปวะ
เกิดยังเกิดยังเกิดยังเข้าบ้านมันเหรอ
เปียวอะไรข้าวเหนียวติดฟัน
ไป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 เข้าบ้านมันเข้าบ้านมันอยากแวะกลางมากเลยไม่แวะไม่แวะไม่แวะ
เฮียกลางโคตรหน้าแวะใช่ไหมมีตัวอีกตัวในสัตว์เฮีย
มึงแน่แน่หน่อยดิ
ช่วยกูด้วยกูโดนหมัดไอ้สัตว์ไหนบอกไม่แวะไอ้เหี้ย
ไอ้แวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูกดบล็อกกลางแล้วแม่งไปเยี่ยว
ไอ้แปงรอกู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 พอเราบอกพอ
ไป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 
ไปไม่แวะนะไม่แวะนะ
คิรินคิรินคิริน คิรินคิรินคิริน
ไอ้เหี้ยมึงหนีกูไอ้สัตว์ไอ้มึงพิษกูอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
ยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนต้องใช้อะไรยังไง
ไอ้เหี้ยนี่จะฆ่ามันก่อนไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวเตงเดียวก็ได้
โอ้บอยสองสัตว์เอ้ยบอยสองกับพิษแม่งโคตรเหี้ยเลย
น่าหิจริงพวกมึงเนี่ย
เป็นด้วยดี
ไปดิไปดิมาดิมาดิพี่เดี่ยววิ่งเข้าบ้านมันดิ
ไอ้เหี้ยแล้วมันเกิดไวจังวะไอ้เหี้ยคิรินอ่ะ สัตว์
ดักหน้าประตูตลอดวี
โอ้พี่โป้โอ้โหเหี้ยเดินหนีกูเลยสัตว์เหี้ย
ยากิช่วยแล้วยากิช่วยแล้ว
แก้ไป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 เอาเหี้ยเลือดกูไม่ปั๊มวะ
หมอขวาเยอะหมอขวาดูท่าจะเยอะนะ
ไอ้เหี้ย
ท่าจะเยอะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตามกูมาเอ้าตายเลยมึงสมน้ำหน้า
ไอ้ใหม่ใหม่เกิดยังไอ้หอยหอยล้อหอยล้อ
ในบ้านไอ้นี่นะมีไอ้นี่นะ แม่
ไปไปไปหอยไป
ขอข้อมูลที่ละเอียดหน่อยดิ
มีแม่ทัพมีแม่ทัพ
ข้อมูลไม่ละเอียดเลยอ่ะพี่ยากิ
ในบ้านเรามีสกิดลัก
เนี่ยแจก fake news กันยับเลย
เออในบ้านอันนี้นะมีอันนี้นะ
ไม่รู้มาแล้ว
140,000ไปสัตว์หมัดโง่ไอ้เหี้ย กูโดน60,000
ตีไม่ทันในสัตว์
โพส ช่วยโอ้โห
ตีไม่ทัน
เหี้ยธนูแม่งยิงกูแม่นเกินไอ้สัตว์
เมื่อกี้ damage ไม่ออกเลยเปิดออกแค่ปรสิตแต่ยิงไม่ถึงเลือด
โอ้โหตีธรรมดามะเขือเปอก
เชี่ยกูฆ่าหมัดไปแล้วก็จะมีอีกเยอะเลยว่ะ
ไปเด้แป้ง
ไปดิไปดิไปดิเอาใครอ่ะตรงนี้ก่อนวะตรงนี้ก่อนวะ
ปะทะก่อน พิษอีก
ไอ้เหี้ยไหนวาทามึงอะไอ้สัตว์
โซบะก็
สวย ไม่รอหงหงรอหงรอไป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 รอพร้อมกัน
โอ้โหแข็งโคตรเหี้ยเลย
ไม่แวะนะไม่แวะนะแจ้งไม่แวะนะ
เลยสัตว์
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอาไปตีมือก่อนมึงเอาไปตีมือกัน ไอ้เหี้ยบอก12ตายแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยในบ้านโอ้มองลองกู
ยางแปงเอายางแปง
ยังไปยังไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นรอ
มันมีธนูอ่ะกูเล่นไม่ได้
ที่แข็งบ่อยจังไว้เหี้ยวันนี้มันอ่ะไอ้สัตว์
นี่กูค้าง เหรอ
เราก็แข่งบ่อยนะ
โอ้โห50,000ไม่ล้มวะไอ้เหี้ย
ไม่น่าจะยิงโดนนะ
คิด12,900ไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
กูเองลาสัญญาอุ้ยกูไม่แข่งคนเดียวไอ้สัตว์เลิศ
เข้าบ้าน
ไปหมูไปไอ้หมูไปเลยหมูไอ้มันหมูไป ผิดแล้วไอ้ใหม่มึง skill กูละหาพ่อเหมือไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ทันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เยอะจัดไอ้เหี้ย
มึง
เยอะเกิน
มึงกระโดด
ไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ถูกไอ้
มึงกระโดดไปเลยเพื่อนเนี่ยกูพิษที่หลังมึงก็ได้คิวเหมือนกันไอ้เหี้ย
บ้านมาเราแม่งโคตรเยอะไอ้เหี้ยไม่ทำข้างได้สัตว์
เคลียร์หน่อยดิ
เกิดดีบ้านอะเคลียร์ดี
โอ้โห
โอ้โหบัฟตีไวหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ทำไมไม่ใช่หนาเตะเบาจังอ่ะ
มาเกิดบ้านมาเกิดบ้านเคลียร์
เฮ้ยหมอขวา8ตัวหมอขวา8ตัว
ไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ย
โอ้ไปเลยแดงเดืองไม่ทำละ
เอาหมอมาเกิดในบ้าน
กูไม่มีปัญหาอยู่แล้วหมอในบ้านเนี่ยไอ้เหี้ย
ต้องทำ
จะเก็บอะไรเก็บอยู่นี่
เบรกปุ๊บบวก12ปั๊บ
โอ้โหยากิวิ่งเข้าไปผ่าไผ่บัฟหลุด
เอาโอ้โหแข็งไง
ไอ้เหี้ยแข็งต่อหน้าหนู
บัฟหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไอ้เหี้ยกูมาเอาบัฟมาเอาบัฟเหี้ยอะไรล่ะกูมาหาหมอ มาอีสปุนไล่กูอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
มาดีมาดีไหนไหนอยู่ไหน
เก็บแล้วพี่เก็บมาแล้วจ้า
โอ้ยเตะไม่โดนช่วยที โอ้โห
โอ้โหช่วยกูเลย
ไอ้เหี้ยยิง
ช่วยอยู่
นี่ไงมี
ไม่ข้างยัง
แต่กันปลาไม่ตายวะเนี่ย
ไม่ข้างยังไม่
โอ้หลบมันหลบธนูธนูธนู
เอาไหนอ่ะ
บันไดบันได
ก็ค่ายแล้วไง
โอเค เข้าหมูเข้าโอเค
มาแล้วเจ้า
โอ้ตัวนี้ไม่มีอมยิ้มถือว่าเตะไปถึง90,000
แข็งยังสวยเลย
โอ้โหโดนสวน70,000
ห่วยโดน
อันนั้นคือน้องเดี่ยวเหรอ
ใช่จ้า
ไอ้เหี้ยแม่งแทงไม่เข้าไอ้สัตว์แม่งกูหลบหลีกมาตั้งเยอะนะไอ้เหี้ย
ผมมาพี่อากิ
ตบมัน
เฮ้ย
ยัง
ไอ้ใหม่ไปพร้อมกูเลยดิใหม่
ไม่แดงอ่ะ
เฮ้ยตรงกลางแข็งตรงกลางแข็งยังสวยเลยซอยหมอยเอาก่อนเลย โดดโดด
โอ้ยอีพดในบ้านเด้อ
เตะอยู่
อุ้ยสะท้อนไม่ตาย
อ้าวตายไอ้เหี้ยเปลี่ยนจากกดอีโมไปกดแก้นะอีโง่
โอ้โหแรงเกิน
แรงรอกู
ก็แรงเกินก็แรงเกิน
แรงรอกูอย่าเพิ่งเกิดนะรอกู
แม่ทับแตกไปละ
คือขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอายัง
เกิดไป
กูกำลังจะตามไป
โอ้โหทวนตีกู
ไม่แวะนะไอ้เหี้ยไม่แวะนะไอ้สัตว์
ไม่แวะไม่แวะไม่แวะ
ยิ้มยิ้มอันนี้ยิ้ม
กดอีโม
เอาไหมกูพิษแล้วนี่ไง
ไอ้เหี้ยตายคู่ไอ้สัตว์เหี้ยคนเหี้ยตายวะไอ้สัตว์
ไอเกิดบ้านเคลียร์บ้านให้หน่อย
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เดี๋ยวทำสหายแป๊บนึง
เอายังเอายัง
ยังทำสหายแป๊บนึง
บ้านให้หน่อยเต็มเลยบ้านเต็มเลย
ยัง
ไป
เกิดเอาเหี้ยมันกันนะเอาเหี้ยมันกันนะ
เหมือนเล่นกัน3 คนอ่ะ
อีเนี่ย
ไปดิพี่เดียวเราทลายซ่องโจรดิ
นะกูปล่อยมาเล่นด้วย
ไอ้แจ๊คจะเข้าจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงวะมึงอธิบาย
มันกลางเลยเหี้ยเข้าแล้วไอ้สัตว์มันดักทาง
เอาสักตัวดิ
กูเล่นไม่ได้เลยกระตุกชิบหาย
นะอยู่ไหนอ่ะ
ตั้งกลางแปลงเหี้ยต้องไปแล้วเหี้ยสัตว์มันดักทางมาแล้วเหี้ยเยอะชิบหายในบ้านอ่ะ
แข่งใจไว้นะแข่งใจไว้บอลจะจบแล้วให้ได้เหรียญ แข่งใจไว้
ใส่นั่นแหละ
โอ้โหเจอแข่ง
ไอ้เหี้ยมันยังหิมะยินยังเยื่อใส่กูได้อะไอ้ทวนไอ้เหี้ยตายไปสัตว์ติดพิษตายอย่างช้าๆไหลตายอย่างอำมหิต
ว่าไป
ว่าไป
ไปต่อใหม่ตรงกลาง
จุ่มไม่เอาไม่เข้าแล้วจุ่ม
ก็จุ่มนี่ไงจุ่มอยู่นี่ไง
ว่าไปดิ
โอ้โหตีบอลชิปสอง
เอาทวงดิทวนอะทวงหลังอะ
โอ้โหมิสโตะยากิ
โอ้โอ้มันโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
อะไรขนาดนั้นอ่ะ
โดนหลายแท่งเกินเมื่อกี้
หลายแท่งเกินนี่
มีดหลายแท่ง
มีหลายเล่มหรือเปล่า
อ๋อพูดผิด
เหมือนกันแหละ
เอาวิสะท้อนไอ้เหี้ย
นี่ไงยิงหมดไปไง
สวย
ไงแจ๊ค
สวย
ยิงอีก
ไอ้เหี้ยแข็งเอาไอ้มีตาย
จบเลยไอ้เหี้ยโดนแข็งเมื่อกี้จบเลย
กูรอดไอ้เหี้ยกูรอดได้ไง
ไปหงไปกูผิดแล้ว
ตาย
ตายกินตายตายกูจะตาย
โอ้ยแข็ง
แข็งมาถึง
ตาย
แม่งเวลา damage สูงๆอ่ะโดนแข็งตลอดเลยเป็น
ไอ้เหี้ยไปต่อ
damage แบบ50,000 60,000อย่างเงี้ยโดนแข็งตลอด
ตรงกลาง
ไอ้เหี้ยบวก12ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหเหี้ยแข็งไอ้สัตว์เอ้ย
ไปอีกเอาตรงนั้นดิเอาตรงนั้นดิ
ไอ้เหี้ย
ไป
มาแล้ว
ไม่
มาคนเดียว
กูมากับมึงอยู่
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเลย3 วิจบ
โอ้ปานไม่ออกไอ้สัตว์
โอ้โหสัตว์หมออยู่ตรงหน้ากู
การคนนี้ก็จะแรงจริงๆเลย
ตายชอบเป็นจะแรง
ก็จะแรงเหรอ
แม่งกระตุกชิบหาย